มันมาแล้วสินะ ตู้อลิสเอ้ยไม่ใช่ดิคนละตัว ก็วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาอลิสซัแต่ผมจะไม่เปิดธรรมดาแน่นอนครับ ผมก็เลยหา challenge แบบอยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้ ถ้าให้พูดสั้นๆเลยก็คือสังเวย AI สกาฟก็ผมจะมาเล่นเกม Ghost of Tabor เป็นเกม VR ที่ไม่ใช่ Escape from Tarkov โดยทุกครั้งที่เราฆ่า Scav ตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะเท่ากับว่าเราสามารถเปิดได้ 5 roll นะฮะ กฎก็มีอยู่ว่าถ้าสมมุตินะครับ ถ้าเกิดผมฆ่า Scav แล้วสามารถเปิดได้ 60 roll ก็คือห้ามเปิดได้ก่อน 40 roll ภายใน 80 roll ก็ต้องเปิดให้ได้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือระยะห่างก็ 20 roll จากที่จำนวนที่เราได้มาประมาณนี้เลยฮะ ก็ถ้าผมเปิดได้ก่อน 40 roll หรือถ้าภายใน 80 roll ไม่ได้ ผมก็ต้องแจกรายเดือนเกม zzz ได้กับพวกคุณ 2 อันนะแล้วถ้าเกิดผมตายใน map ขึ้นมา ผมก็ต้องแจกรายเดือน 2 อันให้พวกคุณอยู่ดีอะแล้วผมก็จะพกได้แค่ปืนพกแล้วก็1 magazine แค่นั้นเลยฮะ ทั้งตัวจะไม่เอาอะไรไปเลย นี่แหละครับ ปฏิบัติการ Zero to Gacha แล้วผมก็จะเล่นโหมด PVE นะครับเพราะทำไมอะล่ะเพราะ Survival Skill ผมกากนะสิ โอเค ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะไปสังเวย AI กัน มาผมพร้อมแล้ว มีปืนกระบอกเดียว แม็กเดียว แล้วก็ไม่มีอะไรเลย มา ตายตายตายมีตัวหนึ่งกำลังเดินมา
Peekaboo.
เฮ้ย
Chariot exploration.
โอ้โห ตัวนี้มีอะไรอ่ะ มีเกาะโง่ๆเดี๋ยวผมหาปืนดีๆกว่านี้ก่อน SKS เอามาเอาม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 าตอนนี้เราคือผมไม่มียาไม่มีอะไรเลยนะ คือผมจะกำหนดไว้เลยว่าเอาสัก 12 ตัวคือ 60 ประมาณ 60 ไว้เลยดีกว่าฮะต่ำหรือสูงมากกว่านั้นก็อยู่ในช่วงแค่ 40 ไม่ก็ 80 ไปแหละ ดวงผมก็น่าจะอย่างนั้นแหละ ก็คือห้ามข้ามมากกว่า 12 ไม่งั้นผมแตกแน่ เสียตังค์แน่ฮะ ผมบอกเลย challenge นี้โอ้ยชิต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 
Get that motherfucker.
ชิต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 มีอะไรมั้งไหมไม่มีอะไรเลยยี่ <laughs> เราก็ฆ่าไป3ตัวแล้วก็อีก9ตัว ถ้า9มากกว่า9นี่ผมน่าจะแตกแน่ ข้างล่างมีอะไรปะมีคนดิแต่ว้า
Baba Bowie.
โอ้โห เกือบตาย ผมว่าอาจจะมีสิทธิ์แตกแน่เนี่ยต้องลุ้นโชคห้องยาเอาอะเราต้องไปที่ห้องยา ห้องยาน่าจะอยู่ข้างบน มีตัวไหมมีตัวไหมรีบๆห้องยาห้องยาห้องยา ขอยาขอยา
Can you believe it, guys?
ชิบหายละ ผมชิบหายละ เราอย่าโดนยิง ห้ามเลย ไม่งั้นแตก โอ้ยชิโอ้ย โอ้ยชิบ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 หายเกือบ แน่ตายแล้วแน่ตายแล้ว ผมออกเลยดีกว่า รับความเสี่ยงเกินแล้วเลือดน้อยลงแล้วอะ ตรงนี้น่าจะมียา ขอยาออกยาออก สวยโอเคเราอาการดีขึ้นแล้วดีกว่าเมื่อกี้ผมว่าผมออกเลยดีกว่ามีตัวข้างหน้า มีเสียง เงาหลอกอีกไม่ได้แล้วเฮ้ยอีกตัวนึง เฮ้ยเตะศพเพื่อนแล้วเกินฆ่าไปกี่ตัวผมก็ไม่ได้นับด้วย แต่น่าจะ10ป่ะ10หรือไม่ก็11 11โอเคก็สรุปว่าคือผมห้ามเปิดต่ำกว่า35หรือเกินกว่า75ไม่งั้นนั่นแหละบทลงโทษผมก็คือ เรียบร้อยเสียเงินนั่นแหละมาเราไปกระชาเลยเหรอครับไป มาเราก็ไม่อยู่ใน ZZZ แล้วครั้งเนี้ยผมจะเปิดอลิสคือห้ามดวงดีเกินก็ไม่ได้ดวงแย่เกินก็ไม่ได้มา10โลแรกมา อย่านะอย่า นั่นแหละยัง save <laughs> ยัง save อยู่ save อยู่ save อยู่20ยังไม่ออก รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าดวงไม่ออกเร็วกว่านั้นน่ะ30ไม่ออก โอเค40ออกเปล่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาว่ะบูชายันสังเวย AI เพื่ออาลิสผู้นี้ มานี่
治安官セス、
อะ ยัง
大山猫のシリオンだ。よろしくな。
33 34 35โอเคหลุดรอดอยู่
ここは階段の宝庫だとか。本当かしら。
เฮ้ย เรียบร้อย ก็ไม่โดนนะไม่โดนนะผมไม่โดนบทลงโทษฮะ คือเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่ามาแบบสัก 3-4 นี่ผมแตกนะ แต่ก็เกือบๆอยู่นะเมื่อกี้ โอเคเราก็จบกาชาไปแล้วฮะผมก็ไม่โดนบทลงโทษแหละจบนะไม่มีรายเดือนฟรีให้โอเคครับก็จบคลิปแล้วไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้าครับสวัสดีครับ